แต่ว่ากาโทครับวิชัยราชานนท์นะครับ ผลงานการชกนี่ หกสิบสอง ครั้งครับชนะ สี่สิบ เสมอสองแล้วก็แพ้ ยี่สิบ นะครับ ผลงานนี้ครับคมกฤษออกขวัญทองนะครับวิชัยราชานนท์ครับมาถอดมงคลให้เองเลยครับ ผลงานนี้ก็มีชนะคะแนนยอดขวัญสิทธิ์ออดน้อยครับแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับแก้วนิลสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์ครับ
ครับส่วนน้ำเงินก็จ่าเอกชัยยามาถอดมงคลให้กับทางด้านไผ่ทองสิทธิ์เจเอ็ม สามครั้งสุดท้ายของไผ่ทองเองก็มีชนะคะแนนขอบศักดิ์สิทธิ์เพชรฉลูกันที่ลุมพินี ล่าสุดไปชนะคะแนนวันแมนปอประสิทธิ์ที่สนามมวยลุมพินี นะเขามีไผ่เงินไผ่ทองนะ
อ่า
รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันครับ
ครับผม
เป็นนักมวยจากชัยยาสุราษฎร์ธานี น้ำแดงนี่พุนพินใช่ไหม
ครับ ฮะใช่
น้ำเงินชัยยา
โอ้โห นี่ต้องถือว่าเป็นดาววิ่งแบบแห่งเมืองสุราษฎร์นะ
อ่าพุนพิน
เอ
กง
ชัยยา
อ
ติดออกขันทอง
คงไม่ไกลกันเท่าไหร่
เมืองเมืองร้อยเกาะ
ครับ เมืองร้อยเกาะ
ปอนไปไหม ไม่ไป
เอาละครับกรรมการผู้ห้ามบนเวทีในคู่นี้ครับก็คือพงษ์พันธ์รัตนสุนทรครับ แล้วก็ที่น่าสนใจครับมวยคู่นี้นะครับในคู่ของคมกิจนะฮะถือว่าเดิมทีแล้วเนี่ยมีโปรแกรมจะเจอกับแสบพลันชัยแต่ว่าแสบพลันชัยนั้น
ถ้าเพลงต้องเลยเนี่ยน้องเนี่ย เออถือก็อยู่หน้าโตทัศน์ได้ดูเก่งตีเลย
ชกไปสองนัดนี่แพ้สองนัดนะครับแล้วก็ถอนตัวออกไป
เดียวฮะ ตีคะแนนไว้เลยนะ
ก็เลยทำให้นี่ชกนอกรอบครับเจอกับไผ่ทองซีเจเอ็ม
เดียวว่าจอยไปอยู่หน้าแก่นตีเดียววะ
ถือว่าได้บายครับสำหรับคมกฤษนะฮะ
ครับวันนี้
ก็จะมีอยู่สี่แต้มนะครับ
ไผ่ทองมาชกนอกรอบครบกลิ่นเมื่อเช้าร้อยสิบจุดสี่ลดไปจุดสี่เหลือร้อยสิบไผ่ทองมาร้อยเก้าสิบหกขาดไปจุดสี่นิดเดียว
ครับผม ใช่นะครับ
เออไม่รู้ไม่รู้จะไปเลย
หมดคู่นี้เดี๋ยวจะมีการจับสลากหานักมวยเข้ารอบนะฮะเอาเข้ารอบสองคนแต่ทำการจับสลากสามคนก็คือคมกฤษออกขวัญทองยอดขวัญสิทธิ์ออสน้อยแล้วก็แก้วดินสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับ
เดี๋ยวจะมี จับสลาก ให้พี่น้องได้ร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะคุณแกนะ
เออ
อืมฮะ
ว่าใครคือผู้โชคดีเข้าสู่รอบต่อไปเอาไว้สองคนครับ
ฮะ
สามคนจะมีคนตกรอบหนึ่งคน
ใครจะผิดหวังใครจะสมหวัง
ครับ เข้าสู่รอบสี่คนต่อไปและกลุ่มหนึ่งเอาไว้สองคน
อืม มันร่วงอย่าเพิ่ง
กลุ่มละสองคนสองกลุ่มก็สี่คนพอดี โอ้ดี ทางด้านคมกฤษ ผิวสีผิว ดำคล้ำนะครับ
อ่า
คนสุราษฎร์ครับเพราะว่าคนชัยยาดูผิวขาวนะเป็นไง
นะฮะ
จากอำเภอชัยยาครับ
เฮ้ย
เมืองไข่เค็มอร่อยที่สุดของประเทศไทย
นะฮะ
อ่า
ไอ้ยอมไหมใหญ่
มวยซ้ายกับมวยขวาอีกแล้วครับคู่นี้
หนัวอยู่เจอไม่แล้ว รอแล้วไม่ร่วงไป
ก็วันนี้
คมกฤษนั้นดูจะไม่กดดันเท่าไหร่
สบายๆครับวันนี้ถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่เพราะว่าไงก็เข้า
ครับแพ้
หายเอาจริงกันดิอ่ะ
รอบก็คือมีอยู่สี่แต้มอยู่แล้ว
แพ้ชนะ แพ้ชนะก็เข้ารอบครับแต่ว่าด้วยศักดิ์ศรีนะ
อ่าลงนั่นนั่นน่ะ
นะ
ต้องให้เต็มที่ไว้ก่อน
อันนี้ไปนะก็รอกินมั้ง
นะครับแต่จะเข้ารอบหรือไม่รอบนี้เดี๋ยวต้องมาจับสลากกันนะคุณใหญ่นะเพราะว่ามีนักมวยที่มีสี่คะแนนเนี่ยอยู่สามคนด้วยกัน
จับจะล่าไม่
ครับ
ตาหนาข้าวตาเพดู
อ่าเหตุเกิดตกแปรมันอยู่ที่แก้วนิลเมื่อกี้ครับ
อืม
เออแพ้ไปครับถ้าแก้วนิลชนะนี่จะจบเลย
ตาล่วง
นั่นน่ะสิ
ถ้าแก้วนิลชนะนี่
จะเข้ารอบกับคมกฤษเลย
เออเข้ารอบกับคมกฤษเลยทำให้คมกฤษต้องมาเหนื่อยตามไปด้วยเลยต้องมีผลเป็นลูกโซ่มาให้คมกฤษได้เป็นภาระต่อ
เออ เนี่ยนะฮะ ต้องชกให้ดีครับคมกฤต
มันใหญ่กว่าในไอ้ใหญ่กว่า
อย่าประมาทพลาดพลั้งแล้วกัน
แน่เลยนะ
วันนี้พี่น้องชาวอำเภอชุมแพครับก็มีมวยให้ชมนะครับที่
เอ้าบ้านเติ้นนี่หว่า
สนามมวยหน้าเทศบาลอำเภอเมืองชุมแพเป็นงานงิ้วงานประจำปีครับ
จุ่มไป
โดยเป็นการสร้างรายได้ เกิดขึ้นกับดรสารสบุญจันทร์ครับเป็นนายกเขตเมืองเลยผู้อื่นผู้ร้องก้องศักดิ์สอคำตราและนายกสสมนึกคำตาทีครับที่งานงิ้วงานประจำปีของอำเภอเมืองชุมแพ
นะไปดูกันได้ครับอ่ะตรงนี้หมดยกที่หนึ่งครับ
ยกที่หนึ่ง End round one.